สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกวรรณเนนอนค่ะ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวดีๆ สาระดีๆ ค่ะ ในรายการ Vintage Hit Song วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องการกำเนิดเฮลิคอปเตอร์ ไม้ไผ่ของเล่นชิ้นเล็กในจีนสู่สภาพร่างโดยดาวินชี เราจะมาดูว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยมีอายุยาวนานกี่ปี แล้วก็ จากของเล่นไม้ไผ่เนี่ยจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของจริงได้ไหม แล้วจะประสบความสำเร็จไหม หรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างเฮลิคอปเตอร์ให้แบบโบยบินหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบสามารถที่เราจะใช้ได้จริงอะค่ะจากแค่ของเล่น เดี๋ยวเราจะมารับฟังกันนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงแรกของรายการคือช่วงพักรบพบพัฒนา วันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดชพัฒนา โทษค่ะ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดช่างชพัฒนา ซึ่งผลปฏิบัติงานตามแผนโครงการประจำปีงบประมาณ 2565 ก็จะมีดังนี้นะคะ ขุดลอกลำน้ำบ้านสามมะขามถึงบ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลเมืองไผ่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการขุดลอกคูคลองเราก็ต้องการให้แบบมีความจุกับปริมาณหมู่บ้านที่มีที่ประชาชนอาศัยอยู่ว่าควรจะขุดลึกหรือกว้างหนาเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ขุดมาให้ประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภคอย่างพอเพียง และเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ